เองนั่นแหละ
ไอ้เพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อน
ประมาณที่ไหนได้
ยิมมี่ตอนน้องงงเหมือนนักเดิฟ้าระเกต เขาเขาหายเลย ว่าถ้าตัววิ่งไวกว่านี้นิดนึงว่ามันเลยนะ โอเคแม่งอย่างกับเต่าไอ้สัส เตอแม่งวิ่งไวชิบหาย
แต่มันแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยเฮีย ของแล้วมันอยู่ดาดฟ้า
เอ้ยอยู่ดาดฟ้าเพื่อนช่วยด้วยไอ้ โอ้ยเกือบตายกู
ไม่เล่นว่ะไม่เล่นว่ะไม่เล่นว่ะ
กูมืดตึ๊บเลยอ่ะไอ้ชาติ ไอ้เพื่อนแบ่งของบ้างดิ
ไม่ใช่เพื่อนรถแตกพี่
ใช่เหรอ ป้าเพื่อน
มาแตกปุ๊บพี่
เดี๋ยว
ตบกูก่อนไอ้ควาย กูเล่นกิจกรรมกับเขาตบกูแตกไปควาย
เอาเฮ้ย
จะตาย
ไปเก็บเอาเพื่อนผมไม่ตั้งใจจะฆ่านาย
ไหนวะขอขอได้ปะ
ไม่เขาดาดฟ้ากูขอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนขออยู่ข้างบน
ขอดาดฟ้ากู
ไหนวะ บนไหนอะ
แตกไปเหี้ยไม่พี
เอาเซตดา เอาเซตบนดาดฟ้ากูมา
ร้อยห้าสิบวอลนิ่มๆ